สวัสดีครับต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการ Fund for Fun อยู่กับผมธนะชัย ณ นครนะครับแหมช่วงนี้ มีเรื่องให้ลุ้นค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับของโลกนะครับที่เกิดขึ้นในหลายจุดเลยทีเดียวนะครับกับบ้านเมืองการเมืองบ้านเราด้วยนะครับนี่ก็ต้องลุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สำหรับรายการ Fund for Fun นะครับไม่ต้องลุ้นนะครับเรามาพบกันทุกวันอาทิตย์ในเวลาบ่ายโมงตรงนะครับแล้วก็บุคคลนี้ขาดไม่ได้นั่นก็คือดร.ฟอร์สวัสดีครับดร.ฟอร์
สวัสดีครับพี่โจและผู้ชมทุกท่าน แน่นอนครับ รายการนี้เนี่ยมีข้อมูลกองทุนแน่นๆมาฝากกันทุกสัปดาห์ แบบไม่ต้องลุ้นเลยครับ
ครับแหมที่ว่าแน่นๆนี่วันนี้มีอะไรมาบ้างครับ
เตรียมไว้แล้วครับทั้งข้อมูลอัปเดตในแวดวงกองทุน และผลงานกลุ่มกองทุนที่น่าสนใจครับ
กลุ่มกองทุนไหนครับพอจะเกริ่นให้ฟังได้สักเล็กน้อยบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ครับพี่โจพูดเยอะเดี๋ยวไม่ได้ลุ้นนะครับ
ครับเดี๋ยวงั้นไปตามกันกับทางด้านดร.ฟอร์ในช่วงแรกของเจาะข่าวกองทุนกันเลยนะครับ
เจาะข่าวกองทุนสัปดาห์นี้มีกองทุนออกใหม่มาฝากไว้ให้พิจารณา 3 กองทุนจาก 2 บลจ.นะครับ เริ่มจากกองทุนเปิด KKP Europe Equity Hedge หรือ KKP Europe Hedge ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งหมด และกองทุนเปิด KKP Europe Equity Unhedged หรือ KKP Europe UH ไม่ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน จากบลจเกียรตินาคินภัทรเสนอขาย IPO ระหว่าง 21-29 มกราคมนี้ ลงทุนขั้นต่ำ 1,000 บาท ทั้ง 2 กองทุนความเสี่ยงระดับ 6 นะครับ เป็นกองทุนรวมหน่วยลงทุนประเภท Feeder Fund เน้นลงทุนในกองทุนหลัก Goldman Sachs Europe Core Equity Portfolio ไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยกองทุนหลักนี้มีเป้าหมายสร้างผลตอบแทนระยะยาว จากการเน้นลงทุนในตราสารทุนของบริษัทในทวีปยุโรป บริหารโดยทีมของ GSAM ที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนเชิงปริมาณ หรือ quantitative มากกว่า 35 ปี มีการลงทุนเพื่อพัฒนาในด้าน Data and Technology กว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีครับ จุดเด่นของกองทุนนี้คือการใช้ quantitative investment strategy มาพิจารณาข้อมูลเชิงลึก ผสานกับการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน เพื่อโอกาสในการสร้างข้อได้เปรียบมากกว่าตลาด หรือที่เรียกว่า information advantage กระจายการลงทุนหุ้นรายตัวประมาณ 100-300 ตัว ภายใต้กรอบการบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนครับ ตัวอย่างหุ้น 3 อันดับแรกที่กองทุนหลักลงทุน จากข้อมูลในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ได้แก่ ASML Holding NV Information Technology ผู้นำระดับโลกด้านเครื่องจักรผลิตเซมิคอนดักเตอร์ Roche Holding AG Healthcare บริษัทเวชภัณฑ์และชีวเวชภัณฑ์ชั้นนำของสวิตเซอร์แลนด์ และ Novartis AG Healthcare บริษัทเวชภัณฑ์ระดับโลกที่มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนายาเพื่อรักษาโรคที่มีความซับซ้อน ต่อมาเป็นกองทุนออกใหม่จากบลจ Land and House นะครับ กองทุนเปิด LHAI and Technology หรือ LHAI เสนอขาย IPO 19-28 มกราคมนี้ครับ กองทุนนี้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ลงทุนเข้าถึงโอกาสการลงทุนครบทุกมิติในอุตสาหกรรม AI โดยลงทุนในกองทุนหลัก Roundhill Generative AI and Technology ETF หรือ CHAT เฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 นะครับ โดยกองทุนหลักจะเน้นคัดเลือกบริษัทที่มีรายได้ หรือการลงทุน R&D ที่เกี่ยวข้องกับ AI โดยตรง ครอบคลุมทั้งผู้พัฒนาโมเดล AI ชั้นนำ โครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ผู้ผลิตชิปและหน่วยความจำ ผู้ให้บริการเซิร์ฟเวอร์ระบบเครือข่าย ไปจนถึงบริษัทที่นำ AI ไปใช้จริงในธุรกิจครับ กลยุทธ์การลงทุนของกองทุนหลักใช้ระบบ Transcript Score และ Sector Score เพื่อประเมินภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ AI ทำให้ LHAI ไม่ได้ลงทุนแค่หุ้นเทคทั่วไปนะครับ แต่เน้นลงทุนในระบบนิเวศ AI ทั้งห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ จุดเด่นสำคัญของ LHAI คือ กองทุนหลักแชทมีผลดำเนินงานย้อนหลังที่โดดเด่น โดยข้อมูลณวันที่ 10 ธันวาคม 68 มีผลตอบแทน 1 ปีที่ 54.2%สูงกว่าดัชนีเทคโนโลยีโลก และกองทุนหุ้นโลกอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ทั้งนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Generative AI ได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่เปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจโลกอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่การเปิดตัว ChatGPT ในปลายปี 2022 ซึ่งใช้เวลาเพียง 2 เดือนก็มีผู้ใช้งานเกิน 100 ล้านคน และภายในปี 2025 จำนวนผู้ใช้งาน AI ทั่วโลกแตะระดับกว่า 900 ล้านคนต่อเดือน คิดเป็น 11% ของประชากรโลกครับ มูลค่าตลาดปัญญาประดิษฐ์ถูกประเมินว่าจะเติบโตเป็นเกือบ 1.77 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2032 หรือเติบโตเฉลี่ยต่อปีมากกว่า 29% โดยซอฟต์แวร์องค์กรด้าน Generative AI ได้รับการประเมิน Total Addressable Market หรือ TAM อยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านดอลลาร์ และ Goldman Sachs คาดว่า AI อาจช่วยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจโลกได้ถึง 7 ล้านล้านดอลลาร์ในทศวรรษหน้า สะท้อนว่า AI นั้นไม่ได้มีบทบาทแค่ในบริษัทเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ แต่เข้ามายกระดับประสิทธิภาพในทุกอุตสาหกรรม ตั้งแต่ซอฟต์แวร์ การแพทย์ การเงิน การผลิต โลจิสติกส์ ไปจนถึงหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติอย่างเป็นรูปธรรมครับ และเช่นเคย ปิดท้ายเบรกแรกที่รายงานจากบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยจำกัดนะครับ 10 อันดับแรกของกองทุนหุ้นกลุ่มอาเซียน ที่ให้ผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีดีที่สุด จากข้อมูลในวันที่ 22 มกราคม 2569 ครับ ผลตอบแทนอันดับหนึ่งกองทุน Principal เวียดนามไทย Opportunity จากบลจ Principal 23.13% อันดับ 2 กองทุน Select กรุงไทย CLMVT Equity Fund D จากบลจกรุงไทย ทิ้งห่างอันดับหนึ่งไปที่ 3.03% อันดับ 3 จากบลจกรุงไทยเช่นกันครับ กองทุน Select กรุงไทย CLMVT Equity Fund A 3.03%เท่ากับอันดับ 2 อันดับ 4 กองทุน Select One Stock ASEAN Select Dividend Index ETF จากบลจวัน 1.03% อันดับ 5 กองทุน Select BCAP ASEAN Quant Equity Fund จากบลจ BCAP 0.87% อันดับ 6 กองทุน Select KTAM ASEAN Equity Fund A จากบลจกรุงไทย 0.84% อันดับ 7 กองทุน Select KTAM ASEAN Equity Fund SSF จากบลจกรุงไทย 0.84%เท่ากับอันดับ 6 ครับ อันดับ 8 กองทุน Select K ASEAN Economic Community Equity Fund จากบลจกสิกรไทย 0.81% อันดับ 9 กองทุน Select Principal เวียดนามไทย Opportunity Fund A จากบลจ Principal 0.36% และอันดับ 10 กองทุน Select บัวหลวง ASEAN Equity RMF จากบลจบัวหลวงทำผลงานไปลบ 0.73% ครับ ตามนี้เลยครับพี่โจเจาะข่าวกองทุนประจำสัปดาห์นี้
ครับแหมทุกสิ่งทุกอย่างจากเกอร์ฟอร์มมีมาฝากกันเป็นประจำกันทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวในรายการ Fund for Fun
แฟนๆ ตามพี่โจไปคุยกับแหล่งข่าวคนสำคัญนะครับ ส่วนผมต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า กราบลาพี่โจและผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับดรฟอร์ช่วงถัดไป Fund Hunting สัปดาห์นี้จะไปสัมภาษณ์คุณวงศกรเหมพันธ์ผู้จัดการกองทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนดาโอจำกัดเดี๋ยวจะไป สอบถามคุณวงศกรการเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมการลงทุนนะครับเขามีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านความตึงเครียดในภูมิรัฐศาสตร์นะครับไปฟังความเห็นจากคุณวงศกรกันนะครับว่า มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงกองทุนที่น่าสนใจจากทางด้านบลจ.ดาโอ
ออฟฟิศคุณมีคนแบบนี้ไหม
เป็นไงบ้าง โปรเจกต์ใหม่ของลูกค้าที่ให้ไปทำ
ยากมากค่ะหัวหน้า เสร็จหมดแล้วค่ะ
วันนี้ต้องสีแดงเท่านั้น
ถ้างานนี้ขายลูกค้าไม่ผ่านเพราะเองเลย
ไหนขอดูข้อมูลสิ
น้องคะ คืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่เจด and the gang นะ
แล้วกองทุนแบบไหนจะเหมาะกับพวกเขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ที่ Facebook K-Time Smart Trade
เข้าสู่ช่วงของ Fund Hunting นะครับอยู่ในสายกับทางด้านคุณวงศกรและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับล่าสุดเรามองภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างครับผมฮะ
ภาพรวมการลงทุนนะครับ เรามองว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีของการฟื้นตัวนะครับ เศรษฐกิจของทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกนะครับนำโดยฝั่ง emerging market นะครับที่ลดดอกเบี้ยไป ถึงใกล้ถึง target กันหลายประเทศแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของสงครามการค้าเฟสแรกแล้วกันนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะ เริ่มนิ่งนะครับ แล้วก็เริ่มมีการปรับตัวประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ allocate ตัว tariff นะครับ มีการ absorb กันแบ่งกันไปนะครับ ก็ภาพรวม impact ของ tariff ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ในช่วงที่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ไม่ทำให้การค้ามันสะดุดไปครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ กลายเป็นว่า tariff เฟส2มาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ทรัมป์นะครับเขาพยายามอยากได้เกาะประเทศกรีนแลนด์แล้วกันนะครับผมซึ่งเป็นเกาะใหญ่แล้วก็เป็น strategic territory ที่ทางทรัมป์นะครับ อยากที่จะ มี เขาเรียกว่าอำนาจแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอเมริกานะครับผม
ครับครับทีนี้ในแง่ในด้านของความเสี่ยงหรือความตึงเครียดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยทุกคนก็จับไป เกี่ยวจับตาไปที่ในเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศนะครับ เรามองอย่างไรบ้างตรงนี้
ครับคือต้องบอกว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างที่จะเป็นกึ่ง
อืม อืม
defense นะครับคล้ายๆว่าเป็นเชิงที่ป้องกันในเชิงของหุ้นด้วยนะครับก็คือรายได้กับกำไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม
เสถียรแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับตามการใช้จ่ายของงบการทหารของรัฐบาลนะครับซึ่งก็เติบโตตาม GDP นะครับผม GDP ของโลกแล้วก็ของแต่ละประเทศเนี่ยก็เป็นบวกมาตลอดเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อทำให้งบในส่วนนี้เนี่ย ก็เติบโตตามด้วยนะครับผมแล้วก็ หุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผู้เล่นน้อยรายนะครับ
อืม
เนื่องจากอุตสาหกรรมเนี่ยมี barrier to entry ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยทำให้ รายได้แล้วก็กำไรนะครับเติบโตค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับแล้วก็ แต่ว่าจะมีอีเวนต์นะครับตั้งแต่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขา
อืม
เข้ามาเขย่านะครับระเบียบโลกนะครับเพื่อทำให้ งบการใช้จ่ายของกลุ่มนาโต้นะครับก็เบิ้ลขึ้นเป็น
อืม
2-3 เท่านะครับในอีก10 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยทำให้เกิด valuation premium ในกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่าคาดหวังว่ากลุ่มนี้จะเติบโตได้มากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านะครับผมทั้งจากการใช้จ่ายมากขึ้นของกลุ่มนาโต้แล้วก็กลุ่มประเทศอื่นๆนะครับผม
อืม ครับครับเห็นล่าสุดเอง คุณทรัมป์ก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของให้บริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธเนี่ย ให้ลดแล้วก็งดจ่ายเงินปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืนแล้วก็นำเงินไปเพิ่มกำลังการผลิตอันเนี้ยมันเรามีมุมมองอย่างไรบ้างฮะตรง
ครับเรามีมุมมองว่า ในส่วนของรายได้เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าใช่ครับใช่แต่ว่าถ้าดู
อืม
bottom line คือถ้าดูจากตัวincome statement แล้วกันนะครับสมมุติว่า
ครับ
รายได้มันโตขึ้นตามที่ความต้องการนะครับของฝั่งประเทศเนี่ยต้องการแต่ว่ากำไรนี่อาจจะถูก
อ๋อ อืมครับครับ
squeeze ลงเพราะว่าพวกรายจ่ายต่างๆนะครับเขาก็จะไม่ว่าจะเป็นพวกแร่ต่างๆหรือว่าแรงงานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าจำเป็นต้องเร่งการผลิตเวลาเร่งการผลิตเนี่ยก็ต้องลงทุนมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ bottom line เนี่ยอาจจะ mix กันหรือว่าเติบโตได้ตามตัวรายได้นะครับไม่ได้มีการขยาย margin สักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็
อืม
มองว่าเป็น mix นะครับ ส่วนเงินสดเนี่ยเข้าใจว่าแทนที่จะต้อง
อืม
จ่ายเป็นปันผลหรือซื้อหุ้นคืนก็ต้องไปนำเงินไปลงทุนต่อนะครับผม
อืม
ภาพรวมเราจะให้ sense ว่า จากหุ้นที่เป็นกลุ่ม ค่อยๆเติบโต แล้วก็เป็นกึ่งๆ value นะครับ จ่ายปันผลซื้อหุ้นคืน จะกลายเป็นหุ้นกลุ่ม growth แทนนะครับ ก็คือนักลงทุนก็ต้องคาดการณ์ว่าการเอาเงินไป reinvest เนี่ยแน่นอนว่ากำไรมันก็ต้องเติบโตมากขึ้นในอนาคตนะครับ characteristic ก็จะเปลี่ยนไปมีความเป็นหุ้น growth มากขึ้นนะครับผมเราก็เลยมองว่า ปัจจัยการที่ทรัมป์เข้ามากดดันนี้เนี่ยมันมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบ แต่เรามองว่า bottom line นี่เปลี่ยนแปลงไม่มากครับผม
ครับผม
เป็นในเชิงลักษณะ characteristic ของหุ้นมากกว่าครับ
ครับครับทีนี้ ตอนนี้เองเนี่ยในแง่ของมูลค่าในกลุ่ม Defense เองเนี่ยถือว่าแพงหรือถูกครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตและมีจุดไหนที่จะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับ
ครับ ก็สำหรับในหุ้นกลุ่มนี้นะครับ อยู่ในโซนกลางๆค่อนข้างมาแพงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระดับ
อืม
valuation นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ forward PE นะครับ อีก1ปีข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 เท่านะครับผม แต่ว่าการที่ forward PE เร่งตัวขึ้นมาเนี่ยมาจากปัจจัยตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็คือทรัมป์เนี่ยประเทศอเมริกานะครับเข้าไปแทรกแซง นำตัวจับกุมตัวประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานะครับทำให้เกิดความกังวลนะครับผมในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ลามไปจนถึงความเสี่ยงกังวลต่อประเทศอิหร่านนะครับผมแล้วก็ลามมาถึงเหตุการณ์กรีนแลนด์นี่อีกนะครับ ติดต่อกันภายในไม่ถึง 1 เดือนนะครับผมเพื่อทำให้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ย year to date ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 20%นะครับกลุ่ม defense นะครับ แต่ว่าการปรับตัวขึ้นมา 20%เนี่ยตอนนี้เนี่ยนักลงทุนนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยยังไม่ได้ปรับประมาณการ กำไรนะครับเพิ่มขึ้นตามนะครับ ซึ่งเราคาดว่าเดี๋ยวอาจจะมี revise ในอนาคตเพิ่มขึ้นมาจากความต้องการหรือว่าความเสี่ยงที่ต้องการใช้อาวุธมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ valuation ในอดีตนะครับ ปัจจุบันเนี่ย forward PE 30 เท่า ก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่อยู่ที่ประมาณ 25 เท่านะครับ เพียงเล็กน้อยนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในโซน กลางๆมาค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ปัจจัยที่เราอยากจะให้นักลงทุนมอนิเตอร์ก็คือว่าช่วงเนี้ยหุ้นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างชันนะครับผม ครับนั่นหมายความว่า long term growth เนี่ยก็โตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ตามการใช้จ่ายแต่ว่าเวลามันมีอีเวนต์ ทาง geopolitics เนี่ยหุ้นกลุ่มเนี่ยจะเป็นเสมือนกับหุ้นกลุ่มที่ช่วย hedge port นะครับนักทุนที่เขาลงทุนอยู่แล้วในระยะยาวเนี่ยเขาก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆปรับตัวลง แต่ว่าหุ้นกลุ่ม defense เนี่ย เข้ามา hedge ในช่วง เวลามี geopolitics หรือ event risk ตัวนี้เข้ามานะครับ แต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่ได้ลงทุนหรือว่ากำลัง มองหาการลงทุนในกลุ่มนี้อยู่ครับ ก็ค่อยรอซื้อเมื่อตอนที่หุ้นเริ่มอ่อนตัว หรือว่าเริ่มคลี่คลายลงก็ได้ครับ เพราะว่าพื้นฐานยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
ครับครับเห็นทาง บลจ.ดาโอเองเรามีการแนะนำกองทุนดาโอดีเฟนนะครับอยากให้ช่วยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับทางด้านกองทุนนี้ให้นักลงทุนมองเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับก็ถ้าเป็น Key Takeaway นะครับผมสำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มในอุตสาหกรรมที่การเติบโตค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับถ้าเราไปดูผลตอบแทนย้อนหลังนะครับเทียบกับ S&P 500 นะครับกลุ่มเนี้ยก็สามารถ outperform S&P 500 ได้เฉลี่ยนะครับประมาณ 1% ต่อปีนะครับผมในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าโครงสร้างของอุตสาหกรรมนะครับเป็นผู้แข่งขันน้อยรายนะครับแล้วก็ มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาลำบากเพราะว่าต้องมี relation แล้วก็ reputation นะครับที่ดีกับรัฐบาลนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่า มีผู้เล่นน้อยรายแต่ว่าคนซื้อก็จะมีแค่รัฐบาลเป็นแค่ เจ้าหลักนะครับเลยทำให้อำนาจในการ ขึ้นราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจำกัดนั่นเองนะครับการเติบโตก็จะส่วนใหญ่นะครับก็จะเติบโตล้อไปตามกับ budget ของรัฐบาลที่เซตให้กับ การใช้จ่ายทางด้านกลาโหมนะครับซึ่งเราเจอ New S Curve ใหม่หลังจากที่ทรัมป์นะครับกดดันให้นาโต้แล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับ เพิ่มการใช้จ่ายในด้านการทหารมากขึ้นในปีที่แล้วนะครับก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ย ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกแล้วมา 90% นะครับผมแล้วก็ earning ก็เติบโตมากกว่า 30% ต่อปีนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ valuation กลุ่มนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ35ประมาณ30 เท่านะครับผมเทียบกับ forward PE เฉลี่ยย้อนหลังอยู่ที่ประมาณ 25 เท่าก็อยู่ในโซนที่กลางมาค่อนข้างแพงเล็กน้อยนั่นเองนะครับผม
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ก็สามารถลงทุนได้แต่ว่าต้องแนะนำว่าเป็นรอซื้อเมื่ออ่อนตัวดีกว่านะครับ
ครับผมครับเรามีกองทุนอื่นๆมาแนะนำให้กับทางด้านนักลงทุนบ้างหรือเปล่าครับในวันนี้
ก็จะมีกองทุนที่เป็นกองทุนสามารถที่จะช่วย hedge ในเรื่องของ geopolitics risk ได้ด้วยนะครับแล้วก็อ้างอิงไปกับภาพแมกโครด้วยก็คือกองทุน ดาโอ Gold นะครับแล้วก็ดาโอ Rare Earth นะครับผม
ครับผมครับอยากให้ช่วยแนะนำการจัดพอร์ตลงทุนทิ้งท้ายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าควรจะต้องมีหุ้นในพอร์ตเท่าไหร่แล้วก็เป็นประเภทตราสารหนี้เท่าไหร่ดีครับ
ได้ครับก็สำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้กลางนะครับก็ถ้าเป็นโมเดลพอร์ตโดยทั่วไปก็คือหุ้น 40โทษทีครับ หุ้น 60ตราสารหนี้ 40% ใช่ไหมครับก็เราแนะนำว่าในส่วนที่เป็น 60% เนี่ยควรที่จะแบ่งนะครับ พอร์ตมาลงทุนในกลุ่มของที่เป็น ฝั่ง alternative แล้วก็ฝั่ง hedging ในส่วนของ geopolitics risk นะครับเพราะว่าเรามองว่าความเสี่ยงของการเมืองโลกเนี่ย มีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ10 ปีก่อนหน้าเนี่ยรุนแรงมากกว่า 20 ปีก่อนหน้าและปัจจุบันนับไปอีก 10 ปีนะครับเรามองว่าจะ มีความน่ากังวลแล้วก็รุนแรงมากขึ้นอีกนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าพอร์ตของลูกค้าเนี่ยควรที่จะมีกลุ่มช่วย hedging ตัว geopolitics risk premium ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับที่ลงทุนในของดาโอ Defense นะครับลงทุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ไม่มีอาวุธหนักและอาวุธชีวภาพนะครับผมตัดอาวุธนิวเคลียร์ไปเลยตัดอาวุธหนักขีปนาวุธหนักออกไปนะครับตัด พวกอาวุธชีวภาพออกไปเหลือแค่ อุตสาหกรรมที่เน้นการ training การป้องกันประเทศเป็นหลักนะครับผมส่วนดาโอโกนะครับก็จะเป็นฝั่ง commodity ที่ช่วย hedge ในเรื่องของ geopolitics risk ได้ด้วยนะครับแล้วก็ hedge ในเรื่องของ ตัว currency debasement ได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลามันมีความไม่แน่นอนหรือความเสี่ยงของสงครามเนี่ยแต่ละประเทศก็พยายามที่จะกู้เพิ่มเพื่อที่จะมา ใช้จ่ายทางด้านการทหารแล้วก็ subsidize ด้านอื่นด้วยนั่นเองนะครับตัวหนี้ต่อ GDP ก็จะสูงขึ้น กองทุนในฝั่ง commodity ที่เป็น precious metal อย่าง Dao Gold นะครับที่ลงทุนในเงิน และทองคำนะครับในหุ้นเหมืองนะครับผมแล้วก็ตัวทองคำแท่งเงินแท่งนะครับก็จะช่วย hedge ในปัจจัยนี้ได้ด้วยนะครับส่วนอีกกองทุนนะครับผม ดาโอ Rare นะครับก็จะลงทุนในเหมืองหุ้นกลุ่ม Rare Earth นะครับก็เป็น strategic Mineral นะครับที่กำลังคาดการณ์ว่าจะขาดแคลนนะครับถ้าจีนจะปัดการส่งออกแล้วก็จำเป็นนะครับสำหรับในทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม IT อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับก็ต้องใช้แร่ Rare Earth นะครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าแร่ Rare Earth เนี่ยก็ แนวโน้มราคาก็จะมีแนวโน้มราคาสูงขึ้นเนื่องจากจีนจะจำกัดการส่งออกไปจากประเทศฝั่งตะวันตกนั่นเองนะครับเราก็เลยมองว่า3กองทุนเนี่ย เป็นกองทุนที่จะช่วยป้องกัน geopolitical risk นะครับให้กับพอร์ตของลูกค้าได้นะครับผมแล้วก็มีปัจจัยพื้นฐานรองรับในระยะยาวครับ
ครับสุดท้ายมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ช่วงนี้นะครับตลาดค่อนข้างผันผวนนะครับไม่ว่าจะเป็น ปัจจัยของการเมืองโลกนะครับก็ล่าสุดก็คือ bond yield เด้งนะครับปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าความเสี่ยงนะครับว่าสงครามแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจเนี่ยปะทุขึ้นอีกรอบแล้วก็ ไม่น่าจะจบลงง่ายๆนะครับเพราะว่าการประชุมดาวอสที่กำลังประชุม ที่ดาวอสนะครับ World Economic Forum เนี่ยคาดการณ์นะครับว่าควรที่จะ ได้ข้อสรุปนะครับแต่เรามองว่าข้อสรุปไม่น่าจะจบใน ช่วงการประชุมนี้นะครับอาจจะมีความกังวลลากยาวไปอีกนะครับผมซึ่งเรามองว่าการลงทุนช่วงนี้ต้องเป็นในรูปแบบของระมัดระวังมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ พยายามที่จะ hedge port ในส่วนของ premium risk premium ต่างๆเข้ามาด้วยนะครับผมอย่า aggressive นะครับผมมากจนเกินไปนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณวงศกรครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับคุณวงศกรนะครับจากบลจ.ดาโอนะครับทั้งหมดนี้คือรายการ Fund for Fun นักลงทุนติดตามรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาบ่ายโมงตรงวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมทีมงานข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ขอลานักลงทุนทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน